ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ศาลปกครองสูงสุดนะครับสั่งปรับปปชนะครับไม่ยอมเปิดสำนวนสอบนาคดีนาฬิกาบิ๊กป้อมเนี่ยวีระลุยฟ้องทุจริตนะครับก็ล่าสุดเลยนะครับก็มีข่าวออกมานะครับว่าทางนะครับศาลปกครองสูงสุดได้มีคำสั่งนะครับว่าสั่งปรับนะครับปปชนะครับแต่พอคนได้ยินนะครับว่าสั่งปรับปปชเนี่ยครับทุกคนก็ดีใจคิดว่าคงจะปรับมากไม่ใช่ครับปรับแค่ ห้าพัน และหลายๆคนบอกโอ้โหแค่ ห้าพัน นี่มันเล็กน้อยนิดหน่อยผมบอกเลยว่าอันนั้นอ่ะมันยังไม่ใช่ประเด็นเท่าไหร่แต่ประเด็นที่สำคัญวันนี้สิ่งที่บอกได้เลยว่าวันนี้ปปชติดคุกแน่นอนและปปชต้องติดคุกเท่านั้นเหตุผลเพราะอะไรครับเพราะอย่าลืมนะครับศาลปกครองกลางสั่งปรับปปช ห้าพัน บาทนะครับไม่ยอมเปิดเผยสำนวนแสดงว่าปปชทำผิดถูกต้องหรือเปล่าครับทุจริตต่อหน้าที่นะครับโดนสั่งปรับในเรื่องของทุจริตถูกต้องไหมฮะหลังจากนั้น นะครับคุณวีระนะครับจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องนะครับศาลทุจริตประพฤติมิชอบกลาง ลงโทษเรื่องของการทุจริตเพราะว่าศาลปกครองเนี่ยนะครับกลางสูงสุดเนี่ยนะครับไม่ได้อ่า เขาเรียกว่าไม่ได้มีคำสั่งเรื่องของการทุจริตแต่มีคำสั่งให้ปรับการกระทำนั้นๆก็คือมันเป็นการยืนยันนะครับว่าการกระทำของปปชเนี่ยคือมีความผิด มีความผิดถึงสั่งปรับเมื่อสั่งปรับคุณวีระก็ต้องเอานะครับเอานะครับข้อมูลนะครับที่ศาลปกครองสูงสุดเนี่ยนะครับสั่งปรับเนี่ยไปเป็นหลักฐานยืนยันกับศาลคดีทุจริตประพฤติมิชอบกลางว่าเจ้าหน้าที่ปปชทำผิดอันนี้แหละครับหนักครับเพราะเป็นโทษอาญาติดคุกอย่างแน่นอนนะครับรอกันได้เลยครับว่าคำว่าต่อสู้แล้วไม่ชนะนี่แหละครับคือให้เห็นว่าวันนี้ถ้าเราสู้ก็ชนะครับศาลปกครองนะครับสั่งปรับนะครับปปชปมไม่ยอมเปิดสำนวนนะครับสอบนาฬิกาบิ๊กป้อมให้ครบถ้วนระบุหากยื้อมีสิทธิ์เจอยึดทรัพย์ด้านวีระนะครับจ่อฟ้องศาลทุจริตเอาผิดปปชเข้าคุกเมื่อวันที่เก้าพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดผู้สื่อข่าวรายงานว่านายวีระสมความคิดประธานเครือข่ายประชาชนต่อต้านคอร์รัปชัน โพสต์ข้อความนะครับคำสั่งศาลปกครองกลางฉบับลงวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดที่มีคำสั่งปรับเงินสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปชผู้ถูกฟ้องที่หนึ่งและคณะกรรมการปปชผู้ถูกร้องที่สองรายละ ห้าพัน บาทโดยให้ชำระค่าปรับต่อศาลภายในสามสิบวันนับตั้งแต่วันที่ได้รับแจ้งคำสั่งต่อศาลโดยระบุด้วยว่าหากไม่ชำระภายในกำหนดศาลอาจมีคำสั่งให้มีการบังคับคดีแก่ทรัพย์สินของทั้งสองซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐต่อไปและให้ทั้งสองปฏิบัติตามคำพิพากษาปกครองนะครับสูงสุดคดีหมายเลขแดงที่ออ่าง สองสองสี่ทับสองห้าหกห้า ที่ให้เปิดเผยรายงานการแสวงหาข้อเท็จจริงและการรวบรวมพยานหลักฐานเอกสารทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับการไต่สวนคดีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมขณะนั้น จงใจยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินอันเป็นเท็จหรือปกปิดข้อเท็จจริงที่ควรนะครับทราบจากการไต่นะครับจากการไม่แสดงว่านาฬิกาข้อมือและแหวนประดับหลายรายการต่อปปช รวมถึงเปิดเผยนะครับความเห็นของพนักงานเจ้าหน้าที่ปปชทุกคนที่รับผิดชอบในการไต่สวนดังกล่าวและรายงานการประชุมคณะกรรมการปปชที่เกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าวตามคำวินิจฉัยของคณะกรรมการวินิจฉัยเปิดเผยข้อมูลข่าวสารสาขาสังคมและนะครับบริหารราชการแผ่นดินและบังคับใช้กฎหมายให้ถูกต้องครบถ้วนแก่นายวีระสมความคิดภายใน สิบห้า วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับทราบคำสั่งนี้โดยศาลระบุเหตุผลที่มีคำสั่งดังกล่าวผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของศาลปกครองให้ถูกต้องครบถ้วนและล่าช้าเกินกำหนดโดยไม่มีเหตุอันควรศาลปกครองจึงมีอำนาจสั่งให้ผู้ถูกร้องคดีทั้งสองชำระค่าปรับต่อศาลตามมาตรา เจ็ดสิบห้าทับสี่ พรบจัดตั้งศาลปกครองและวิธีการพิจารณาคดีปกครอง สองห้าสี่สอง ประกอบข้อที่สี่วรรคหนึ่งแห่งระเบียบการประชุมใหญ่ตุลาการศาลปกครองสูงสุดว่าด้วยหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขในการปรับหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐที่มิได้ปฏิบัติตามคำสั่งของศาลปกครองให้ถูกต้องครบถ้วนปฏิบัติการล่าช้าเกินสมควร สองห้าหกศูนย์ นายวีระระบุข้อความว่าคำสั่งดังกล่าวนะครับมาส่ง คำสั่งดังกล่าวส่งมาถึงในช่วงเย็นวันที่แปดนะครับพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดวันนี้ที่รอคอยมาถึงแล้วและหลังจากนี้จะทำการยื่นฟ้องต่อศาลคดีทุจริตเพื่อนำผู้ถูกร้องทั้งสองไปรับโทษในคุกเพราะคำสั่งศาลปกครองดังกล่าวคือหลักฐานยืนยันว่าผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองได้กระทำความผิดจริงตามที่ได้ยื่นคำร้องขอให้ศาลปกครองรีบบังคับคดีกับผู้ถูกร้องทั้งสองนะครับ กรณีผู้ถูกร้องคดีทั้งสองมีเจตนาท้าทายอำนาจศาลปกครองไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาของศาลปกครองทั้งที่คดีถึงที่สุดแล้วไม่ยอมให้เอกสารที่เกี่ยวข้องกับการตรวจสอบคดีนาฬิกา ยี่สิบสอง เดือนของพลเอกประวิตรทั้งสามรายการ แก่ตนนะครับต่อมาศาลปกครองกลางต้องเรียกคู่ความทั้งสองมาไต่สวนอีกครั้งในวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ในที่สุดศาลปกครองกลางก็มีคำสั่งลงวันที่ สอง พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด โดยสรุปว่าที่ผ่านมาผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองไม่ได้ปฏิบัติตามคำสั่งของศาลปกครองให้ถูกต้องและชัดเจนและล่าช้าเกินสมควรโดยไม่มีเหตุอันควรศาลปกครองกลางจึงมีคำสั่งลงโทษให้ปรับผู้ถูกฟ้องคดีทั้งสองและบังคับให้ผู้ถูกร้องคดีทั้งสองปฏิบัติตามคำสั่งพิพากษาภายใน สิบห้า วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับทราบคำสั่งนี้ใกล้คุกเข้ามาทุกทีแล้วแน่นอนครับงานนี้ปปชติดคุกอย่างแน่นอนเพราะถ้าแบบนี้แสดงว่าศาลปกครองนะครับก็นะครับยืนยันว่ามีการกระทำความผิดถึงได้สั่งให้ปรับนะครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ